Never said girl.
สวัสดีนะ ก็ตอนนี้ 3 ทุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ จะ 3 ทุ่มนั่นแหละ จะ 3 ทุ่มแล้วก็จะนอนแล้วเหมือนกัน ไม่มีอะไรจะทำแล้ว หนาวจังเลย เปิดแอร์ไว้ด้วยแหละ ดูสิ ฉันหนาวจังเลยเนี่ย มีใครช่วยได้บ้างเลย น้องก็เปิดคอมเล่นอยู่เนี่ย ฉันละเบื่อจังเลยนี่ มูฮัมหมัด ทำอะไรอยู่เนี่ย บอกฉันหน่อยสิ ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรก็ได้
คุยหน่อยสิคุย
เล่นท็อป
เล่นแต่เกมนั่นแหละเธอเนี่ย เบื่อเธอจังเลยนะ
ดีกว่าคนบ้าแถวนี้แล้วกันล่ะ
น่ารักจังเลยเนี่ย
บ้าแล้วน่ารักอีกน่าตบมาก
จะสอบแล้วนี่ ฉันดีใจจังเลยเนี่ย แต่ไม่รู้ข้อสอบจะยากหรือเปล่านี่
แต่กูไม่ดีใจ
โอ้พระเจ้าบ้าจริง ไม่อยากจะเชื่อแล้วมันจะสอบแล้วเนี่ย ใกล้แล้วเนี่ย แต่ฉันยังไม่ได้อ่านหนังสือสอบเลยเนี่ย ทำแต่ตารางสอบนี่ เบื่อจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องอ่านแล้วเนี่ย พุธนี้ก็สอบแล้วนี่ จะปิดเทอมแล้วเนี่ย ดีใจเนี่ย บ๊ายบายนี่ สวัสดี ขอให้นอนหลับฝันดีนี่ บ๊ายบาย